คือวันนี้บอกเลยว่าเราจะมาทำคอนเทนต์เมินแฟนกันนะครับทุกคน
มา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 ไป ไปข้างล่างกันเลยไป
โอ้ย
เออเป็นอะไรมานี่คุยกับใคร
เอ้า ไม่ไปร้านแล้วหรอ ให้ไปหาที่ห้องเลยเหรอ
ให้ไปหาที่ห้องเลยเหรอ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนอยู่กับผมในช่อง BNT BozzNuster นะครับ คือวันนี้บอกเลยว่าเราจะมาทำคอนเทนต์เมินแฟนกันนะครับทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยเรียกร้องมาเยอะมากว่าอยากให้บอสมาทำคอนเทนต์เนี้ยขอหนักๆ และครั้งนี้แหละบอสจะไม่คุยกับนัทเลย ไม่สนใจด้วยเลย มารอดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง มันยังไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวครั้งนี้เอาให้หนักกว่าเดิมเลย ก็คือเดี๋ยวเราจะแต่งตัวไปข้างนอกดีกว่า ไปหาใครสักคนหนึ่ง คือเราไม่คุยด้วยแล้ว แล้วจะออกไปข้างนอกอีก มันคงแบบหัวระเบิดเลยอ่ะ
เอ้า เธอทำผมไปไหนอ่ะ เธอ ไปไหนเนี่ยอะ ตัว เป็นอะไรหึ จะไปไหนเนี่ยฮะทำหล่อเชียว หึจะไปไหน ฮะ อ้าวไม่ตอบอีกนะ เอ้า เดี๋ยวเถอะ คุณทำอะไรถามว่าจะไปไหน หืม หืมจะไปไหน เอ้าเอ้า ถามก็ไม่ตอบนะ เขาถามว่าตัวจะไปไหนบอกเขาก่อนสิหืม ให้เขาไปด้วยปะเนี่ย เอาแล้วจะไปไหน หืมเธอจะไปไหนถามจริงหืม มาคุยกันก่อนเร็ว ตัว เป็นอะไรโกรธอะไรเขาอ่ะไม่ตอบเขาเลยเนี่ย เอ้า เขาทำอะไรผิดอ๋อเอ้า เธอเป็นอะไรมาคุยกันดีๆมา รู้ว่าโกรธเขา
โอ้ย
เอ้า เธอเขาจะโกรธเธอแล้วนะถ้าเธอทำแบบนี้อ่ะ นะเร็ว เอ้า เออทำอะไรเนี่ยเขาถามว่าเธอจะไปไหน มาเร็วคุยกันดีๆคุยกันดีๆเธอจะไปไหนอะบอกเขาก่อนดิ จะไปไหนบอกเขาก่อน
โอ้ยน่ารำคาญอ่ะ
เป็นอะไรเขาทำอะไรผิดเนี่ยฮะคุยกันดีๆมาคุยกันดีๆไปไป
ไปไป
เขาถามเขาทำอะไรผิด ฮะ เขายังไม่ทำอะไรเลยนะเธอทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยเขาถามว่าเป็นอะไรจะไปไหน แต่งหน้าทำผมทำไมเนี่ยฮะ ตัว มาคุยดีๆมาคุยดีๆไม่ เอาเธอเป็นอะไรของเธอนักหนา คุยดีๆสิเขาถามว่าจะไปไหน ตัวมาคุยดีๆเขาไม่อยากทะเลาะกับเธอนะเธออย่ามาหาเรื่องเขาดิ มา ไปข้างล่างกันเลยไป
โอ้ย
ไม่บอกใช่ไหมว่าจะไปไหนเนี่ยฮะ มันจะมาเฉยอีกถามว่าจะไปไหนแต่งหน้าทำผมทำไมโทรหาใครอีก ตัว
ฮัลโหล ฮัลโหล ถึงยัง ร้านที่เรานัดไว้ไง
อะไร
แถวรัชดา
อะไร ฮะ
ถึงยัง
เป็นอะไรมานี่คุยกับใคร
เอ้า ไม่ไปร้านแล้วเหรอ ให้ไปหาที่ห้องเลยเหรอ
ให้ไปหาที่ห้องเลยเหรอ
อะไรเนี่ยฮะห้องอะไรเธอ
อ่าให้ไปหาที่ห้องเลยเหรอ
เธอมานี่ เธอเปิด เธอเปิด คุยกับใครเนี่ยเฮ้ยเธอเอาดีๆเป็นอะไร
อาบน้ำรอเลยแล้วกัน เอาให้แบบตัวหอมๆเลยนะ ขอแบบครั้งเนี้ยตัวหอมๆเลยไปถึงจะได้แบบขอหอมสักทีหนึ่ง
เธอคุยกับใครเนี่ย เธอเปิดประตู
ให้มากกว่าหอมอีกเหรอ
ตัว โอ้โอ้
อ้าวเป็นไร ตัว ชิบหายแล้ว ตัวเอง เสียงอะไรเนี่ย ตัวเอง เป็นไร ตัวเองเป็นไรฮะขอโทษ
เราจะไปไหนก็ไปเถอะ
ขอโทษ ขอโทษ ดีกันก่อน เร็วๆ ดีกันก่อน ตัว
ดูเป็นบ้าอะไรไม่รู้ไม่รู้
ขอโทษขอโทษ เขาแกล้งตัวขอโทษขอโทษ
ไม่เคยแกล้ง
วันหลังเขาไม่แกล้งแล้ว วันหลังไม่แกล้งแล้วดีกันเร็วๆดีกันดีกัน เร็ว เร็วเร็วเร็วดีกัน ไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องรอเขาไม่ไปไหนหรอกเขาอยู่กับตัว ตัวเองไปไหนอะ ตัว เรื่องใหญ่แล้ว งอนอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ บอกแค่แกล้งแค่แกล้ง เป็นไร ดีกัน เร็วๆดีกัน ตัว โกรธเขาออกเขาแกล้งตัวเฉย เขาแกล้งตัวเฉย
เราจะไปไหนก็ไปเถอะ
ให้มันก่อน
โอ้ย
เร็วๆเขาขอโทษ ดีกัน
ไม่
ไม่ดีหรอ ไม่ดีงั้นไปจริงอ่ะ งั้นไปจริงอะนะ งั้นไปจริงๆนะ
ไปไหน
ก็ไปตามที่บอกนะ ไปจริงๆแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ต้องตามมานะ
ไปไหนโอ้
ฮะ
ย
จะไปจริงๆอะนะ
จะไปไหน
ไป หา ที่คุยเมื่อกี้ไง เขานัดไปเจอที่ห้อง
ตัว ไหนบอกแกล้งอะไรฮะเอาเบอร์มาดูซิเบอร์ใครเธอ
เอ้ยเขาแกล้งตัวไม่มีอะไร เร็วมาดีกันถ่ายกัน ดีก่อนยิ้มก่อน
ไม่
ยิ้มก่อน
นิสัยไม่ดี
นี่ยิ้มแล้ว
โอ๊ย จะไปไหนเขาจะไปด้วยมาขึ้นรถ
ไม่ให้ไป
ขึ้นรถเขาจะไปด้วย
เขาไม่ไปแล้วไปเข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน
ไม่เขารู้เธอจะไปจริงๆ
ไม่ไปไม่ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน มาจนได้ฮะ เอาเมนูอะไรอย่างเดียวพอ อย่างเดียวพอ
แกล้งเขาไว้ขนาดนี้ ทุกอย่างอย่างละหนึ่งดีกว่า
เดี๋ยวไม่ได้ เกรงใจเกรงใจกระเป๋าตังค์ด้วย
ไม่ได้แต่เธอแกล้งเขาว่า ก็ต้อง5 อย่างขึ้นไปอ่ะ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะนี่นะคะทุกคน บิงซูร้านนี้เป็นร้านโปรดของที่รักเลย ค่ะ คำนี้หายแน่นอน
อ่า
หายแล้วเย่ไม่หายก็ต้องหายเพราะว่าไม่รู้จะง้อยังไงแล้ว
หายแล้วหายแล้ว